หายตาไปนี่ก็คือถ่ายละคร
ไม่เป็นไร
ใช่แล้วก็เรียนโทด้วยค่ะ เรียนโทอยู่ค่ะ
การเรียน
เรื่องเรื่องเรียนค่ะ เรียนยากมากค่ะลำบากมากแล้วก็ขนาดวันนี้เสร็จแล้วต้องไปทำงานต่อเลยค่ะเปล่าแต่ว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยรับละครสองสามเรื่องอะค่ะสองสามเรื่องต่ออาทิตย์นะคะ ตอนนี้เหลือเรื่องเดียว เพราะว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องเรียนโทด้วยอะค่ะ
นะหวังว่าทุกคนจะมี
ไปเหมือนกันนิดนึงไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไม่เปลี่ยนแต่วันนี้หน้าบวมนิดนึงค่ะทำอะไรมาคะ
ส่วนร่วมไปด้วยกันไหนขอเสียงหน่อยแล้ว
เอ่อ เมื่อคืนดูหนังมาร้องไห้
เยี่ยมมากๆเอาเป็นว่าถ้าไม่เสียเวลาไปสนุกกับช่วงนี้
รู้สึกเออเหมือนเราบวม
บวมขึ้นเพราะว่า
ต่อเลยแล้วกันผมจะไม่หยุดจะพยายาม
ถ่ายละครแล้วก็อยู่บ้านกินแล้วก็ทำงาน
ขอส่วนร่วมเยอะๆนะจ๊ะวันนี้
เล่นคอมที่บ้านอย่างเดียวเลย
อ้วนขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
music มา
ใช่อ้วนขึ้น
ขึ้นมากี่โลคะ
ประมาณห้าโลค่ะ
คือเราไม่ได้คุมหรอกเราอยากอ้วนขึ้นอยู่แล้ว
จริงๆตันเฉยๆค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็ตันก็ชอบตัวเองตอนนี้นะคะ เพราะเมื่อก่อนรู้สึกว่าตัวเองผอมไปนิดไม่นะคะไม่มี
ใครๆก็บอก
แต่ก็ไม่ได้ไปทำอะไร
เจ้าชู้จะ
ไม่ไม่ค่ะ แต่รู้สึก
ดูเหมือนคางเราเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
จริงเหรอ แต่รู้สึกวันนี้หน้าบวมเฉยๆค่ะ
ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ส่วนตัวเราแอนตี้ศัลยกรรมหรือเปล่าคะพี่ตาล
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ทำ
แต่ก็แฟนดูแลดีหรือเปล่าน้ำหนักก็เลยขึ้นหน้าเลยเปลี่ยน
อาจจะด้วยค่ะเพราะกินเยอะมากคือหลักๆค่ะ
อย่างนี้